ในตัวตลาดนั้นยังยืนอยู่ในระดับ 1,360 ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถประคับประคองตลาดในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมเห็นว่า อาการของตลาดก็เล่นไปตามตัวหุ้นนะแต่ตัวหุ้นหลักเนี่ย ก็มีลักษณะของการยืนได้ในระดับหนึ่งละนะแต่ก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเกลงไปเนี่ย ก็สามารถที่จะ ประคับประคองกับสภาพตลาด ในเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดในต่างประเทศดีด้วยในขณะที่เราออกอากาศเนี่ย ทางยุโรปนั้นใน DAX เองในฝรั่งเศสเองในอิตาลีเองบวกอยู่นะก็เลยทำให้ตลาดนั้นไม่ได้เซลงไป ต่ำกว่า 1,350 นะในแง่ของ ASL เองมอง สภาพตลาดในงาน research เนี่ยมองว่าจุดรับที่สำคัญคือ 1360 ก็สามารถที่จะรองรับได้อยู่นะครับแล้วก็จุดต้านตัวบนยังเป็น 1370 1375 อยู่นั่นแหละ ยังไม่ขับเคลื่อนไปได้สักทีหนึ่งนะก็คงจะต้องรออะไรนะรอการเลือกตั้งสวอีกสักทีนึงมั้งนะ คือผมพยายามจะพูดว่า อะไร การเมืองมีเรื่องปกคลุมแล้วก็คงต้องรอระยะเวลาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนทีมผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่าหรือใครก็แล้วแต่ ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยหรือจะเข้าหรือจะเป็นทีมนี้ก็ตามเนี่ยนะเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องการเมืองอะนะฮะเราก็มองว่าโอเคก็ยังดีนะมันยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะความมั่นใจมันก็แม้ว่าจะไม่ได้มาเต็มเปี่ยมทำให้ต้องฮึกเหิม ขึ้นไปก็ตามเนี่ยนะแต่มันก็สามารถประคับประคอง ในตัวระดับราคาหุ้นในตัวหุ้นต่างๆที่ แม้ว่าจะไม่ได้วิ่งขึ้นไปอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า AOT ไม่ได้ขึ้นไปถึง70แต่ก็โอเคไม่ได้ลงไปที่60ลงไปข้างล่าง พยายามที่จะปลอบใจเหรอ <laughs> พยายามแต่ผลการงานที่ออกมารอบนี้เนี่ยต้องยอมรับนะฮะว่าดี ในระดับหนึ่งละเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวช่วยทำให้ดัชนีสามารถยืนได้แม้ว่าใครมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ก็โอเคอ่ะผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้แย่ เพราะนั้นก็อยากฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนว่าขณะนี้เนี่ยผมยังใช้คำเดิมอยู่นะฮะผมยังเชื่อตรรกะนี้ว่าอเมริกามันดีขึ้นยุโรปดีขึ้นเอเชียเริ่มดีขึ้นแล้วประเทศไทยมันจะอยู่อย่างเงี้ยผมไม่เชื่อ นะมันจะต้องเปลี่ยนใครก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนผมเปลี่ยนคุณเปลี่ยนพิธีกรเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยววันหนึ่งมันจะต้องดีขึ้นเองอะ แต่มันไม่ใช่บอกว่าเลวร้ายไปแล้วเพราะว่าจุดเลวร้ายมันหายไปแล้วจุดเลวร้ายมันจบไปละนะอันนี้ยังฝากไว้ก็นั้นก็หาหุ้นเอาไอ้ส่วนไอ้หุ้นเน็กไอ้หุ้นเน็กหุ้น EA เนี่ยมันก็เล่น ไปตาม คนที่เขาอยากจะ ดูแลอยากจะเล่นกันนะบางวันก็ทุบลงฟอร์บางวันก็กลิ้งขึ้นมานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาโอเคงาน research ออกแล้ว BCH ครับบางกอกเชน บางกอกเชนเนี่ย19.50 บาทแต่ไม่เด่นนะฮะไม่เด่นมาก เพราะผมดูบางกอกเชนเนี่ยดูราคาหุ้นของบางกอกเชนเนี่ย13 บาทให้19.50 บาทเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้มานานไม่ยอมขึ้นไป22นาทีหนึ่งไม่กล้าที่จะขึ้นนะไอ้คำว่าไม่กล้าที่จะขึ้นเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือไม่กล้าที่จะเดินหน้าด้วยซ้ำไป19.50 บาทเนี่ยจะขึ้น20 21 บาทก็ไม่กล้าเพราะนั้นใครซื้อบางกอกเชนอาจจะเหนื่อยหน่อยผมว่าตัว อะไรตัวBDMS กับ BS ดูสภาพคล่องมากกว่าดูน่าสนใจมากกว่าจะเป็นการมาเข้าใน BCS แต่ถ้า BCS เล่นสั้น20 บาทเป้าหมายและ19 บาทไป20 บาทก็นิดเดียวนะจะขึ้นขยับขึ้นไป21 บาทก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันก็ลำบากหน่อยอีกตัวหนึ่งคือ VGI หุ้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะ VGI เนี่ยลงมาลงอยู่ต่ำต่ำข้างล่างแล้วนะระดับราคาบาท60แล้วดูปัจจัยพื้นฐานนั่งดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยดูยังไงไงก็ บอกจริงนะปัจจัยพื้นฐานไม่รับเลย มันไปไหนไม่ได้อะนะไปไหนไม่ได้อะปัจจัยพื้นฐานมันไม่รับมันไม่ได้สามารถช่วยได้เลยเพราะนั้นเล่นแค่เก็งกำไรเป็นรอบเอาแล้วกันใน VGI นะไอ้ BTS VGI ตระกูล BTS เนี่ยเกือบทั้งตระกูลแล้วมั้งนะแย่หมดเลยนะตั้งแต่ BTS แย่เนี่ยทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นลักษณะอ่อนตัวคราวนี้ไปดูตัวหุ้นบ้างผมว่ากลุ่มของตัวพลังงานไอ้พี่เทพเนี่ยไม่รู้ทำอะไร เล่น154 55 56เนี่ยนะฮะจับขึ้น160ก็ไม่ยอมขึ้นทักทีขึ้นทักทีเลยพ่อคุณนะบางจากนะดูบางจากถ้าดูไทยออยอันเนี้ยมากันพร้อมเป็น step เลยแม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาผมว่าราคาน้ำมันขณะนี้ราคาน้ำมันถือว่าเป็นจุด low มากแล้วใน WTI นะครับในเบนซ์เองเนี่ย82เหรียญ WTI 70 กว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นจุด low แล้วเพราะนั้นมีการ rebound ได้ผมว่าซื้อเก็บเล่น rebound หุ้นแบงก์โอ้โหผมต้องยกนิ้วให้จริงๆนะ มาอ่านงาน research มาอ่านงบมางานทางการเงินเนี่ยต้องยอมรับจริงว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยตี ไม่ค่อยชอบ K-Bank อ่ะแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับครั้งนี้ออกมาผลการงานเนี่ย K-Bank เป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะในแง่ของ K-Bank แล้วดูเดแล้วการขับเคลื่อนของราคา high เนี่ยมันมาถึงระดับนี้แล้ว ก็กลัวว่าราคา high ตรงนี้มันจะเป็นราคา high สูงแต่ถ้ามีอยู่ผมโฮ นะถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยผมขอเกี่ยงที่130ซึ่งโอกาสลงยาก แต่อยากจะเห็นราคา140ละ จริงๆคืออยากเห็น140เพราะนั้นให้โฮไปนะฮะไปยืนราคา140 บาทแล้วกันในขณะที่ตัวของมีคนเชียร์เรื่องราคายาง ศรีตรังเนี่ยคุณเล่นกับศรีตรังเนี่ยคุณเล่นงบที่แย่ลง แต่ถ้าคุณเล่นเนอเนี่ยคุณเล่นงบที่ดีขึ้น นะเล่นเนอเล่นงบที่ดีขึ้นนะศรีตรังเล่น ศรีตรังเล่นงบที่แย่ลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอถ้าอยากจะเล่นยางแม้ว่ายางที่ทางที่อะไรนะยางที่ออสเตรเลียยางที่สิงคโปร์ยางที่ญี่ปุ่นจะปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าเนอน่าสนใจกว่าคราวนี้มันก็จะมีหุ้นอยู่ชุดหนึ่งก็คือหุ้นพวกการท่องเที่ยวพวกโรงแรมพวกอะไรต่างๆเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับก็ผมยังอยากให้ไปนะมิ้น อะไรเอราวัณเซนเทลแต่กลัวอย่างเดียวคือหน้านี้มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วฝนมาเร็วนะไปไหนตอนนี้เนี่ยเราเจอฝนและฝนหนักซะด้วยนะฝนมาเหมือนกับผมกลัวว่าฝนมาคราวนี้น้ำจะท่วมอีกนะฮะเพราะนั้นก็ดูแนวโน้มในทิศทางของตัวฝนให้ดีๆกับการท่องเที่ยวนะครับผมกลัวว่าจะไปไหนไม่ไกลเมื่อเช้านี้ออกงานมาเนี่ย ทาง SL ออกงานมา ผมพอใจในตัวของ CPN นะ CPN ที่ระดับราคา60 บาทเนี่ยผมว่ามันต่ำ นะเพราะนั้นไปที่ระดับราคาเนี่ย60 บาทต่ำมากเลยนะมันมี65 64 บาทไม่ต้องเอา65 66ก็ได้64เนี่ยผมว่าโอกาสมันก็น่าจะ rebound ขึ้นได้ในขณะที่ตัวของคงเจริญ KCE กับ HANA เนี่ยKCE ก็น่าตีนักเนี่ย จมอยู่41บาท75เนี่ย42ไม่ยอมขึ้นนาทีหนึ่งเอาละเพราะคุณดันดันขึ้นไปทีนึงจะได้ขาย <laughs> ไม่ยอมไปเลยยืนอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็แต่ก็โอเคนะฮะราคาฮานาราคาคงเจริญขอประทานโทษทีมงานช่วยเปิด SVI ทีฮะ SVI เนี่ยดูเด้ โอ้ มันนั่งจมอยู่กับฮานากับคงเจริญอยู่ตั้งนาน SVI ขึ้นแล้วขึ้นอีก SVI ขึ้นแล้วขึ้นอีกอ่ะ อีกตัวหนึ่งนะฮะทีม TEAM ทีมนะ TEAM ทีมนะนะดูเด้ เรามาจมกับฮานากวมกับคงเจริญเนี่ยตัวอื่นไปหมดแล้วนะฮะไปแคลคอมก็ไปแล้วไอ้ตัวพวกนี้ก็ไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นผมว่าแต่กำลังจะบอกว่ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างดีครับนะครับก็ไม่มีอะไรละหมดละหมดไส้หมดพุงละ ตอนนี้กำลังไล่กำลังคือเรื่องจากงบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมราคาหุ้นหมดเรียบร้อยแล้วขอเรียนอย่างนี้แล้วกันใครที่เอาข้อมูลไปแล้วอาจจะไม่ได้อ่านก็ขอพูดเลยแล้วกันกลุ่มเกษตรนั้นหุ้นเด่นมากตัวหนึ่งคือ GFPT ราคาเป้าหมาย GFPT 14 บาท ตัวที่2นั้นผมเข้าใจว่าจะเป็นหุ้นของเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูสักนิดหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวพลาดไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยวพลาดพูดคุยโม้แล้วเดี๋ยวพลาดไป ตัวที่ 2 นั้นเป็นตัวเนอร์นะฮะราคาเป้าหมายนั้นอยู่ที่ 7 บาทนะ6บาท50ถึง7บาท และตัวสุดท้ายคือ TFM นะ TFM นะราคาเป้าหมายอยู่ที่ประมาณราคาตอนนี้อยู่ประมาณ 8 บาทกว่า ราคาเป้าหมาย 10 บาทนะครับในตัว TFM มีแค่ 3 ตัว กลุ่มเกษตรมีแค่ 3 ตัวฮะที่เด่นมากเด่นมากที่สุดคือ GFPT รองลงมาเป็นเนอร์และตัวสุดท้าย TFM หุ้นแบงค์นะนี่จากผลการงาน pure เลยเพิ่งทำเสร็จวันนี้นะเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนมาว่าวันนี้มาเคลียร์เรื่องหุ้นเด่นคือกสิกรไทยราคาเป้าหมาย 140 บาท หุ้นรองลงมาเป็นแบงก์กรุงเทพราคาเป้าหมาย 145 บาท หุ้นรองลงมาเป็นไทยพาณิชย์ราคาเป้าหมาย 110ถึง115 บาท หุ้นรองลงมาเป็นหุ้นของตัว TTB บาท 90 สตางค์หุ้นที่เล่นเก็งกำไรนะหุ้นที่เล่นเก็งกำไรเล่นแล้วอาจจะ แกว่งนิดหน่อยนะฮะไม่ได้แกว่งนิดหน่อยแกว่งเลยละนะก็คือหุ้นของ K-Bank ไม่ใช่ K-Bank KTC นะ KTC เนี่ยราคาเป้าหมายอยู่80ไม่ใช่18 บาท 18 บาท อีกตัวหนึ่งที่เล่นเก็งกำไรจริงๆคือ KKP ราคาเป้าหมายให้55 บาท ส่วน TCAP เนี่ย แกว่งตัวช่วงแคบนะแกว่งตัวช่วงแคบ TCAP แกว่งตัวช่วงแคบนอกนั้นเนี่ย Land and House CMBT นะ ทิสโก้กับ103 บาทนั้นไม่เล่น Land and House ก็ทีนะฮะไม่เล่นผมเพิ่งทำสองกลุ่มนะก็เลยเอามาฝากกันแล้วกันเพิ่งทำเสร็จนะเมื่อเช้านี้ไม่รู้ออกรายการอะไรไปไม่รู้แต่เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าเนี่ยนะทำกลุ่มตอนนี้กำลัง create ไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเราเจอกันจะได้อีกสัก 3-4 กลุ่มแล้วเอามาบอกกันแล้วกัน วันนี้15 นาทีละ มีอะไรถามไหมไม่มีผมไปแล้วนะผมไปทำงานละ ใช่ รายกลุ่มเดี๋ยวก่อน ไอ้รายตัวเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เป็นรายกลุ่มก่อนถ้าคุณอยากเล่นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยกลุ่มที่ไม่ดีนะที่ออกผลการงานไม่ดีนะ เอาแฟกเลยเดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวผมขอสักอีกสัก 3-4 วันทำเสร็จแล้วส่งให้หมดเลย กลุ่มที่ออกผลการงานไม่ดีคือ AGRI Comat Pito พาณิชย์ Energy นี่ยังไม่ค่อยดีนะLeasing ออกผลการงานไม่ดี Property เนี่ยไม่ดีเลย Property เนี่ยส่งให้คุณแล้วคุณจะเห็นโอ้โห มันสมควรนะที่ไม่น่าไปไหนConsultant Auto ก็ไม่ดีนะอันเนี้ยที่ผมบอกว่าผลการงานไม่ดีไอ้พวกเนี้ยผลการงานไม่ดีเนี่ยไปไหนไม่ค่อยได้ ส่วนผลการงานที่ดีในกลุ่มของโรงพยาบาลโอ้โหอันนี้เด่นมากมีกลุ่มหนึ่งที่แปลกนะผมแปลกใจจริงๆนะ ถ้าเพื่อนนักทุนที่ตามหุ้นงบตามงบนะไม่ได้ตามราคาหุ้นนะตามงบของกลุ่มอุตสาหกรรมของแพคเกจจิ้งคุณลองไปดูงบแพคเกจจิ้งดิ โอ้ทุกตัวนี่ยอดขายเติบโตกำไรเกือบโตเกือบทุกตัวเลยนะ ทั้งสภาพคล่องน้อยสภาพคล่องมากเนี่ยเกือบทุกตัวเลยในแพคเกจจิ้งเดี๋ยวไว้ถึงแพคเกจจิ้งแล้วผมจะไปดูได้ว่าหุ้นอะไรที่มันมีสภาพคล่องได้บ้างนะแต่ สภาพคล่องส่วนใหญ่มันน้อยนะแต่มันเป็นหุ้นที่ดี หุ้นที่ออกผลการงานมาแล้วอาหาร ICT แบงค์เนี่ยกลุ่มพวกนี้คุณลงเล่นแล้วหุ้นมันก็มาเฉพาะไอชุดบ้องเนี่ยแหละกับกลุ่มไอเนี่ยไอกลุ่มไออะไรนะไอกลุ่มไอเดลต้านี่แหละ คุณคิดดูเลยบ้าบอคอแตกที่ไหนเดลต้าไม่ยอมลงอ่ะ ลงเสร็จก็เอาขึ้นมายืนคนไม่กล้าซื้อมันก็ขึ้นอ่ะ มันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันไป80แน่เลยเดลต้าเนี่ยเพราะนั้นใครมีก็เดลต้าฮานาควงเจริญ SVI ทีมต้องแอบเป็นลักษณะของการที่ซื้อถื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 อต้องทนถือนะต้องทนถือถึงไปได้ผมขายลูกค้าแล้วก็ยังต้องซื้อกลับเลยนะโอเคละผมไปละมีอะไรอีกไหม โอเคได้เดี๋ยวผมทำงบเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวเอาวันพฤหัสนะวันพฤหัสผมจะส่งทั้งหมดทั้งคอมพิวทั้งหมดในตลาดใหญ่ให้ทั้งหมดเลยโอเคครับขอบคุณครับลาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ